มาถึงประเด็นร้อนอีกเรื่องที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงสนทนาทางการเมืองครับ นั่นคือ กระแสข่าวลือเรื่องการวางตัวสามรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ประกอบด้วย ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย คุณณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ลูกเขยของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตร และคุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์บุตรชายของท่านอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ ข่าวลือนี้สร้างความฮือฮาพอสมควรเลยนะครับ เพราะแต่ละท่านล้วนมีบทบาทสำคัญ และเป็นที่รู้จักในวงการการเมืองและสังคม แต่ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณจุลพันธ์ก็ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าวอย่างชัดเจนนะครับว่า ไม่เป็นจริง พรรคเพื่อไทยยังอยู่ระหว่างการพิจารณา ไม่มีการเคาะรายชื่อบุคคลใด ๆ ทั้งสิ้น พี่น้องครับ การปฏิเสธข่าวลือในตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะพรรคยังอยู่ในช่วงของการยกเครื่อง